สำหรับท่านที่ใช้ Mercedes-Benz ไม่ว่ารุ่นไหนนะครับ ถ้า มี รูปไฟเครื่องยนต์โชว์นะ เนี่ยหลังติดเครื่องแล้วเนี่ย เนี่ยตรงนี้นะฮะตำแหน่งเป็นรูปเครื่องยนต์โชว์นะ หรืออาจจะอยู่มุมไหนสักแห่งซึ่งแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันนะ อันนี้ไม่ต้องเที่ยวไปโทรถามใครหรอกครับ ว่ามันเกิดจากอะไรนะ ซึ่งไม่มีใครตอบได้ จะต้องเข้ามา ที่อู่แล้วก็ทำการ เสียบคอมพิวเตอร์สแกนปัญหาดูครับ แล้วก็ ที่ถามกันว่าไฟรูปเครื่องยนต์โชว์เนี่ย ค่าซ่อมประมาณเท่าไหร่อันนี้ก็ไม่มีใครตอบได้เหมือนกันครับ ปัญหามันอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆเซ็นเซอร์สักตัวเสีย หรือ อาอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ อันนี้ก็ไม่มีใครตอบได้นะจนกว่าจะได้เสียบวิเคราะห์จากคอมพิวเตอร์นะ นะ ก็ อย่าไป ประวิงเวลาไว้ครับเพราะว่าถ้าเกิดเครื่องไฟเครื่องยนต์โชว์เนี่ยมัน คือเครื่องยนต์มีอาการผิดปกติละ ถามว่าบางทีมันก็วิ่งได้นะวิ่งได้ใช่วิ่งได้แต่ว่ามันจะซดน้ำมันหรือว่า วิ่งได้ไม่เต็มที่ของมันนะแล้วก็อาการพวกนี้ก็จะลุกลามไปเรื่อยๆ ไปจนถึง เครื่องยนต์อาจจะ ดับได้กลางถนน นะอันนี้มันเตือนเรานะ ส่วนอย่างกรณีเนี่ยถุงลมโชว์อย่างนี้อันนี้มันก็บอกว่าถุงลมโชว์ นะน้ำรั่วอะไรก็บอกนะ ครับผม ควรจะนัดแนะคิวซ่อมนะวันไหนเมื่อไหร่ดีกว่า